จากวาทกรรมมีทหารไว้ทำไม แล้วก็มีคำตอบออกมาบอกว่ามีทหารเอาไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ คือกูถามนิดนึงนะฮะว่าทำไมทหารปกครองประเทศไม่ได้ล่ะครับ แล้วมึงเอามาตรฐานไหนเป็นตัวตั้งว่าใครควรจะต้องปกครองประเทศ และใครควรจะต้องปกป้องประเทศ ประชาชนอย่างพวกมึง นักการเมืองอย่างพวกมึงไม่มีหน้าที่ปกป้องประเทศเหรอครับ และมีหน้าที่ทำห่าอะไรครับ เข้ามาแดกแล้วก็ออกไป เข้ามาสร้างวาทกรรมสวยหรู ขายชาติ แบ่งประชาชนเพียงแค่เศษตังค์แล้วก็กอบโกยออกไปหนีไปอยู่ต่างประเทศอย่างนั้นแหละฮะไอ้ติ่งประชาธิปไตยควายควาย กูจะบอกให้นะฮะ การปกครองประเทศเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพอะไรหรอก มันขึ้นอยู่กับว่ามึงเนี่ยเหี้ยหรือมึงดี มึงโง่หรือว่ามึงฉลาด มึงสะอาดหรือว่ามึงสถุน มึงซื่อสัตย์หรือว่ามึงซื่อบื้อ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูที่ผลลัพธ์หลังจากที่มึงขึ้นไปปกครองประเทศแล้ว ว่ามันเป็นยังไง มีทหารที่ปกครองประเทศแล้วไม่ได้เรื่องก็มีครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีทหารที่ปกครองประเทศแล้วมันดีแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายก็มีครับ ก็มีตัวบ่งชี้ที่เยอะกว่าทหารคือนักการเมืองเหี้ยๆที่ปกครองประเทศมา 10-20 ปีที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ แถมสร้างหนี้ให้ประเทศเยอะแยะมากมาย ประเทศกูก็ไม่เห็นว่ามันจะไปไหน และการปกครองประเทศก็ไม่ได้เกี่ยวว่ามึงจะใช้ระบอบอะไรครับ เพราะไม่ว่าจะระบอบไหนก็แล้วแต่ถ้าคนมันเหี้ยประเทศก็ชิบหายอยู่ดี ต่อให้เป็นระบอบคอมมิวนิสต์สังคมนิยม ถ้าผู้นำดีฉลาด มันก็เจริญได้หมดแหละฮะ ก็มีตัวบ่งชี้เยอะแยะที่ปกครองโดยสังคมนิยมและประเทศเจริญได้เยอะแยะมากมายครับในโลกใบนี้ และส่วนที่ประเทศมันชิบหายก็เพราะว่าคนที่เข้ามาปกครองมันไม่ได้ยึดที่ชาติบ้านเมืองครับ มันยึดที่ผลประโยชน์ต่อตัวเอง ตระกูล ครอบครัว พวกพ้อง และแม่งก็ไม่เคยมีความรับผิดชอบ เพราะมันรับแต่ชอบอย่างเดียวผิดมันโยนให้คนอื่น เจรจาผลประโยชน์กับโจรข้างบ้าน จะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับโจรไปแล้ว แบบนี้แหละฮะที่มึงชอบกัน และสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะมีทหารไว้ปกป้องหรือปกครองประเทศก็แล้วแต่ แต่นักการเมืองไม่ควรมีครับ